ช่นเก่าเช่นเดิมแล้วก็เช่นเคยนะคะ กิน กินคือเก่าเว้านัวหัวม่วนคือเก่าเด้อจ้าเด้อ ขึ้นผิดเวลาจ้ะพี่น้องจ้า ช่วงเวลาเร่งรีบนะคะ รีบเร่งนะคะ อันนี้เนาะเห็นบ่ ค่ะสาคูถั่วดำถ้วยใหญ่ๆนะคะ ขึ้นผิดเวลาก็ขออภัยพี่ๆน้องๆที่ว่า รุ่งทิพย์ไปเบียดบังเวลาใครก็ขออภัยนะคะ ทุกคนขอโทษขออภัยเพราะว่า ข้อยสิฟ้าวขึ้นแล้วก็ ข้อยก็สิได้ไปงานขาวดำนะคะ มื้อนี้มีงานขาวดำ ก็เดี๋ยว ต้องอาบน้ำแต่งตัวไปแล้วเนาะก็เลยว่า ขึ้นเวทีให้เรียบร้อยนะคะ ขึ้นเวทีให้เรียบร้อย ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อ ไปแล้วก็ สิได้อาบน้ำ อาบน้ำ ไปงานเนาะค่ะเนาะเพราะว่า ก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะเนาะค่ะเนาะ ชีวิตบ้านๆเรานะคะมันไม่หยังหลาย ที่กินอยู่นี่ก็คือ สาคูถั่วดำ นะคะ สาคูถั่วดำสาคูถั่วดำ นะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อผู้ใดที่เข้ามาแวะเวียนมาให้กำลังใจ สวัสดีค่ะพี่เสือเย็น เป็นสาคูถั่วดำด้วยกันนะคะ แซ่บๆวันนี้น้องขึ้นผิดเวลา ขึ้นผิดเวลาเพราะอะไร เพราะว่าเดี๋ยวลงเวทีปุ๊บ ลงเวทีปุ๊บก็จะ อาบน้ำไปงานขาวดำเนาะ ความจริง ตั้งใจว่าเราออกนอกสถานที่พาไปดู เหมือน แบบว่าพาไปชมบรรยากาศใช่ไหมคะแต่เวลากระชั้นชิดเนาะ เวลากระชั้นชิดก็เลย อ่ะอย่างนี้ละกันนะคะ ขอบคุณค่ะ เนี่ยถ้าเรา เอาแช่เย็นๆเนาะ กินเป็นแบบว่าหวานเย็นก็แซ่บนะคะ เบียดบังเวลาใครรุ่งทิพย์ก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อคันเว้าหยัง ผิดหูผิดหยังกะขอโทษขออภัยนะจ๊ะเนาะ ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆนะคะ ขอบคุณที่ให้กำลังใจบ้านหลังน้อยของรุ่งทิพย์เด้อ ทุกคนทุกท่าน ร้อนไหมใช่ไหมพี่เสือ วันนี้ไม่ร้อนไป กินฮอดกินฮอด หมดหยุดโดยโดย เอ้ยคิดฮอดคิดฮอดเนาะ เจ้าไปใส่มาหมดหยุด คิดฮอดได้เนี่ยนะคะ ไม่ร้อนพี่เสือเย็นนะคะวันนี้อากาศดีอยู่ความจริงนะรุ่งทิพย์ว่าจะออกนอกสถานที่แล้วก็พาไปดู โคกหนองนาเนาะก็จะมีเป็ดเหมือนของพี่สาวนั่นแหละ มีแบบว่าหนองน้ำมีเป็ดโน่นนั่นนี่ ทีนี้อ่ะลืมไปโอ้วันนี้งานขาวดำมันบอก ต้องขึ้นเวทีฟาวขึ้นลงแล้วกะ สิไปนะโอ้ทางนั้นฝนตก เนาะเพชรบูรณ์ฝนตกบ่อย ไปหาเขียดตีฝนตกนะหากบหาเขียด ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อ หมดหยุดเด้ฝนตกบ่ โดยนะจ๊ะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนทุกท่านเด้อ หรือใส่เวลาบ่โดนดอก รบกวนเวลาพี่ๆน้องๆนะคะ สาวบ้านใด ปันใจอายไปจากน้อง อายทิมสาวโคกอง ให้นั่งมอง อยู่น้องตาไกล เฮาหักกันมา ใช้เวลาเนิ่นนาน ส่ำใด อ้ายจึงเปลี่ยนไป ให้สาวคนใหม่มา ครอง ว่าแล้วก็กิน กินแล้วก็คุย คุยแล้วก็ ร้องเพลงมาบ้านลุงทิพย์ก็สิมีประมาณนั้นนะคะเนาะ ตำบักหุ่งคอยอายอยู่หนองตาไก่คอยอายทุกวัน ผู้บ่าวหาปลาคนนั้น มื้อนี้ทั้งวันบ่เห็นสอดมา อายเคยมาสั่ง ตำหมากหุ่งให้อายแน่ล่ะ ใส่พริกหลายๆเลยนะ เผ็ดจนว่ากะบ่ว่าหยัง มือน้องคู่เส้น ตากะแนมเห็นแต่หน้าอ้าย ผู้บ่าวหาปลาหวานใจ มื้อนี้ไปไสจั่งบ่เห็นมา รอนับวันผ่าน เนิ่นนานหลายวันแล้วนา ไปหลงสาวน้องใดมา จั่งบ่มาหา สาวน้องตาไก เข้าป่าเข้าดงไปเด้อ ขอบคุณค่ะทุกคน อยากสิพาพี่น้องไปชมบรรยากาศกะเนาะ นี่ล่ะ กะขอโทษขออภัยนะคะ วางแผนอุตส่าห์แบบว่าสิพาเพื่อนสาวไปอย่างดีเนาะ เพราะว่ากะสินัดกันกะเพื่อนอย่างดีว่า เสรียมปะย่างหาไปนั่นเถาะ ไปนั่นไปนี่เถาะ ประมาณนั้นนะคะ แต่จั่งใดได้เนาะ นี่แหละจ้า ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านเด้อ คนอยู่ทางนั้น คิดถึงกันบ้างแน่บ่น้อ ฮู้บ่รุ่งทิพย์เฝ้ารอ เพื่อขอกำลังแรงใจ ขึ้นเวทีทุกครั้ง บ่ฮู้จักเป็นจั่งใด ต้องการกำลังแรงใจ จากใจเพื่อนๆ ทุกคน ขอบคุณเด้อจ้า ที่มาส่งกำลังใจ ขอบคุณหลายๆ ที่ให้ความรักเอ็นดู ขึ้นเวทีทุกครั้ง พี่น้องมาช่วยอุ้มชู ให้ความเอ็นดู อยู่ตลอดเวลา สวัสดีนะคะ พี่น้ำซิ่ง สวัสดีนะคะ พี่น้ำดัมซิ่งนะคะ ยินดีกับยูทูบเบอร์ใหม่ป้ายแดง พี่น้ำดัมซิ่งนะคะ ประสบความสำเร็จแล้วเนาะ หลังจากที่พยายามมานะคะ ยินดีกับพี่น้ำด้วยนะคะ มียอดซับสไครบ์หลายเลยเนาะ บ้านหลังใหญ่คฤหาสน์เลย มื้อใดเฮาจั่งสิไปฮอด คือพี่น้ำเนาะ นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อ ผู้ใดอยู่ทางเทิง ใครอยู่ข้างบนตาหวานๆ กดให้แน่เด้อจ้า หยุด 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 อย่าฟ้าวเลื่อนผ่าน กดให้แน่เด้อจ้า หยุด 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 แม่นบ่ หยุด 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 เนาะค่ะเนาะ เออ ขอบคุณค่ะ ก็กินบ่เป็นดอก ของบ่เผ็ด มาก็ดี เดี๋ยวจะร้องให้ฟังเนาะ ร้องเพลงให้ตาจ่อยฟังก่อนเด้อ เดี๋ยวของเรา ของพี่สาวออยเราก็แต่งไว้อยู่ เดี๋ยวเรา อะไร ของพ่อใหญ่จ่อยอยู่ไสเนาะ อยู่ไสเนาะ เพลงนี้เนาะ แต่งให้แต่ละคน โอ้ นะคะ หนุ่มยโสเด้อมองเศร้า คิดแต่นำผู้สาวคนโก้ผู้งามผ่อง เจ้าผู้แก้มอ่องตอง อ้ายนั่งคิดฮอดเจ้า แลงเช้า เฝ้าหำฮอน คนงามเอ่ย หนุ่มยโสธรใจหำฮอนนำผู้สาว อยากไปวอนเว้าพูดคุยกับเจ้าตลอดเวลา ยังฮักยังซึ้งยังคิดถึงเจ้าอยู่ทุกครา อ้ายแค่ขอเวลา สร้างฝันก่อนนะสร้างไว้ อดเอาไว้แต่ภายในใจคิดฮอดคือเก่า อดเอาไว้แต่ภายในใจคิดฮอดคือเก่า ทุกค่ำเช้ายังมีเจ้าผู้เดียว บ่ลดเลี้ยวไปวางทางใด ทั้งเบิดหัวใจให้เพียงเจ้า ให้เพียงเจ้า ระยะทางทำให้เราห่างไกล แต่ระยะใจไม่ใช่อุปสรรค ระยะทางไม่อาจขวางทางรัก เพราะอ้ายนี่ฮักแต่น้องคนเดียว เพราะอ้ายนี่ฮักแต่น้องคนเดียว จบเลยเด้อตาจอย นะ ขอบคุณค่ะพี่น้ำ <laughs> <laughs> ขอเพลงมักผู้สาวเก่า ร้องจังไดล่ะพี่น้ำ ขึ้นต้นให้ดู มักผู้สาวเก่าร้องจังได อีหลีเด้นี่ บ่ฮู้ว่าอันร้องจังไดแหม เออ มักผู้สาวเก่านะร้องจังได ขึ้นต้นให้ข้อยเบิ่งดู แล้วใครร้องนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะทุกคน เพลงสาวอ๋อ เดี๋ยวแต่งก่อนนะ ยังไม่ได้แต่ง สวัสดีค่ะ คุณสมปอง สวัสดีเด้อ ร้องบ่เป็นจักเพลงบ่แม่นร้องบ่เป็นเจ้ากับพิมพ์มาว่าพี่น้ำเจ้ากับพิมพ์แค่ว่าขึ้นต้นจังใดสินะ เออเขาจะบ่พิมพ์ข้อยก็ไปบ่เป็นได้เนาะ นะคะ ขันเจ้าพิมพ์บอกขึ้นต้นข้อยก็ได้ ขึ้นต้นข้อยก็ได้ลงท้ายเลยได้เจ้า <laughs> เจ้าบอกขึ้นต้นข้อยได้ลงท้ายนะ นะคะ พี่น้ำก็โบกไม้โบกมือใหญ่เลยขอบคุณนะคะ เพราะว่าส่วนมากเนาะ อันนี้ขึ้นต้นก็สิพ่อสวยๆไถๆแต่ลองจบบ่จบอะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเด้อจ้ะเพราะว่า เว้าแบบแป้นๆข่อยบ่แม่น นักร้องแม่นบ่ บ่แม่นนักร้องแต่ว่า มักเรียงความนะคะแชมป์เรียงความนะก็เลยอ่ะเรียงความแล้วก็เขียนได้ เออ โน่นนั่นนี่ แล้วก็ต้องเพลง เข้าป่าเข้าดงไปสิใช่ไหมน้องตาสวัสดีจ้ะ พี่ขึ้นผิดเวลาตา เพราะว่าพี่จะรีบขึ้น แล้วก็ จะไปงานขาวดำก็เลยรีบขึ้นนะคะลูซี่วาเลนเบอร์ Welcome to รุ่งทิพย์ชาแนล Good morning เพราะว่ายังไม่บ่ายนะคะลูซี่นะคะ ขอบคุณลูซี่มาก ๆ เลยนะคะ สมัยหาเวลานะลูซี่จะเป็นเพื่อนที่แสนดีนะคะลูซี่จะเป็นmy friend นะคะ แล้วก็มาให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะลูซี่จะมาตลอดเลยนะคะ คนสวยนะคะ ลูซี่ คนสวย สวัสดีย่าหยาหรือว่าน้องตาอีกร่างหนึ่งนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้หน้าตาช่องดันด้วยนะคะ เพราะว่า น้องกำลังทำช่องใหม่นะคะ ของน้องตาเด้อ เป็นสาว ที่ โปรไฟล์แบบว่า เสื้อสีชมพูนะคะเออ เนาะ นะคะนี่แหละนี่แหละช่องนี้แหละนะคะเนี่ยช่องที่เลิฟ12นี่แหละของน้องตานะคะ เป็นกำลังใจให้น้องตาเนี่ยเด้อ มาบ้านค่อยเนี่ย พี่สาวออน ค่อยจะลงแล้วล่ะเพราะว่าที่ค่อยขึ้นนี่เพราะว่าค่อยรีบขึ้นค่อยรีบขึ้นเพราะว่าค่อยจะไปงานขาวดำ ตอนแรกค่อยก็ว่าจะไปแบบ ค่อยจะไปแบบเจ้านั่นแหละจะพาแบบเจ้ากับค่อยใจตรงกันเลยเนาะเพราะว่า โคกน้องนาน่ะจะมีเป็ดมีห่าน มีหนองน้ำเนาะมีโขดหินสวยงามว่าจะไปอย่างนั้นนะคะแต่ทีนี้ เบย สาวออนบ้านนามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแต่งเพลงให้พี่สาวออนเราก่อนเดี๋ยวก่อนนะคะ เพราะว่าของพี่ธนพรก็มีแล้วของพี่สาวออนเราก่อนแป๊บหนึ่ง เบิร์ดถวยละเห็นบ่ กินสางกับบ่เหลือ กินเสือกับบ่อิ่ม ย่างอยู่เฮือนถ้วยแตกอยู่วัด กะคอยนี่ละ <laughs> เรียบร้อยนะคะ กินสั่งบ่เหลือกินเสือบ่อิ่ม เนาะ ยังอยู่งานตัวแตกอยู่วัดประมาณน่ะนะคะ เรื่องจริงนะคะ ไผสิกินให้เหลือเนาะน้ำท่านอย่าพืชบ่มีใครกินเหลือได้เจ้าแม่นบ่ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่บ่าว <laughs> พี่ชายเรามาแล้วอุ้ย ต้องต่ออีกสักนิดนึงใช่ไหมเนี่ยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเข้ามาหลายแล้วเพลงหนุ่มอุบลให้พี่ชายใหญ่เราดีกว่าพี่ชายใหญ่เรามาแล้วนะคะเมื่อกี้ตาจ่อยไปแล้วอันนี้เพลงพี่ของเรานะคะเพลงแรกเลยนะเนี่ย ฟ้า มน หนุ่มอุบลนั่งคิดหอดบ้าน กลับมาจากทำงานคิดถึงตาหวานสาวเมืองยาโม อยากบอกออกไป จากใจของหนุ่มโลโซ คิดฮอดสาวคนโก สาวเมืองยาโม คน งาม เราพบกัน เมื่องานแห่เทียนพรรษา คิดฮอดแก้วตา น้องลาเป็นจังใด แน่ คิดฮอดสามวัย พี่ขอส่งใจ เทคแคร์ ยังฮักบ่เปลี่ยนแปลง ยังแคร์อยู่คือเก่า ฮักตลอด คิดฮอดเจ้าอยู่เสมอ ให้รู้นะเออ พี่นี้ส่งกำลังใจ ส่งความหวังดี ยินดีกับน้องจากใจ ให้เจ้าฮู้เอาไว้ จากใจผู้บ่าวคนเดิม หนุ่มอุบลคิดถึงคนโคราช อ้ายแค่ขอโอกาส ได้คิดฮอดก็เอา ให้เจ้าโชคดี มีความสุขกับเขา จากใจอ้ายคนเก่า ขอแค่ฮักก็พอ สวดๆ ให้แน่จ้า นี่ เพลงอ้ายใหญ่เฮาได้นี่ บื้ยนะคะ <laughs> ยินดี ยินดีมากๆ ยินดีกับพี่บ่าวอุบลนะคะ ลูกชายจบการศึกษาเนาะ มื้อวานเพิ่นก็ลง เพิ่นไปแสดงความยินดีกับลูกชายเพิ่น แล้วเพิ่นก็ไปเที่ยวสวนนงนุชเด้อค่ะ เนาะ คนเขาได้ไปเที่ยวพี่สาวเอ้ย พี่สาวออน เฮาบ่ได้ไปเที่ยวนำเขาดอกเนาะ เฮาก็อยู่บ้านนอกคอกนา บ่ได้ไปไสนำเลยนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนทุกท่านเด้อค่ะ เด้อเนาะ ขออนุญาตอ่านเม้นต์อ่านข้ามก็อย่าว่าข่อยเด้อนะคะ สวัสดีพี่หนุ่มอุบลนะคะ สวัสดีน้องตุ๊กกี้ สวัสดีชุติมา พิชายงนะคะ สวัสดีทวิตตี้นะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่วีชาแนลนะคะ ข่อยบ่แล่นเด้อพี่วี ข่อยค่อยๆ ย่างเอาเด้อเนาะ ข่อยบ่ไปแล่น ข่อยบ่ไปแล่นในเจ้าดอกเด้อ ข่อยสิย่างเอา เนาะ เพราะว่าเขาสิลงแล้วได้นี่ ลงหรือยัง ได้เวลาแล้วล่ะนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่าน ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่มาให้กำลังแรงใจนะคะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ ยินดีด้วยค่ะ ลูกชายนั่น เห็นไหม ได้หยังกินล่ะ พี่วีเอ้ย กินช้างกะบ่เหลือ กินเสือกะบ่อิ่ม เห็นบ่นี่ เออ สาคูถั่วดำ เบิดถ้วยละเจ้า เนี่ย เห็นบ่เนี่ย เออ บ่ธรรมดานะคะ ช่วง <laughs> <laughs> ย่างเอา แม่นบ่ เออย่างเอาคนนะ คือขนาด อ่ะ เนาะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ แล้วก็ขอบคุณหลายๆ นะคะ ทุกคนเนาะ ขอบคุณพี่สาวอ่อนบ้านนา ขอบคุณพี่วี ขอบคุณพี่บ่าวอุบล ขอบคุณพี่น้ำดัมซิ่ง ขอบคุณพี่เสือเย็น ขอบคุณหนึ่งกันยา ขอบคุณน้องตาคนงาม น้องสาวของเรานะคะ ขอบคุณชุติมา ขอบคุณน้องตุ๊กกี้นะคะ ขอบคุณแม่สมปองนะคะ ขอบคุณเด้ยเด้ยบ่าวยุทธนะคะ ขอบคุณพี่เสือเย็นนะคะ เอ้ย หมวดยุทธเนาะ ขอบคุณหมวดยุทธโดยโดย คิดฮอดคือเก่า ขอบคุณลูซี่วาเลนเวอร์นะคะ ขอบคุณชุติมาวิชายงเนาะ นะคะ ขอบคุณน้องตุ๊กกี้ อ่านขามอ่านหยังกะอย่าว่าข่อยเด้อ ขอบคุณพี่วีนะคะ โบกไม้โบกมือสา ข่อยสิลงแล้วละ เบิ่งติล่ะเนาะ ยางตุยค่อยออกอีกแล้วนะคะ ยางตุยค่อยออกอีกแล้ว ค่อยกินแล้วค่อยก็สิไปอาบน้ำ ทวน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  แล้วค่อยก็แล่นไปวัดเนาะ งานขาวดำก็ค่อยสิขึ้นผิดเวลานะคะ มื้อใดมื้อใดก็สิว่าแบบ สิแบบใจเย็นๆ ใจร่มๆ อันคุยกับหมู่กับพวกแบบว่า อันบ่ฟ้าวบ่ฟั่ง บ่ฟ้าวบ่ฟั่ง ก็เป็นไปบ่ได้ มามื้อใดมื้อใดก็ต้องได้ฟ้าวได้ฟั่งเนาะ ข่อยนี่ก็ได้เนาะ เก็บสบู่ค่ะ ว่าซั่น คักคัก เออ เนาะ คักคือหยังนี่เนาะ คนบางคนเนาะ เพิ่นเย็บผ้าเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดโบแหน่ เพิ่นก็ตัดเสื้อตัดผ้าแหน่เด้อ นะคะ เออ นะคะ เนาะ เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายเลยจ้า บ๊ายบายเลยค่ะทุกคน โบกมือบ๊ายบายได้เลยนะคะ ได้เวลาแล้ว เจอกันใหม่นะคะ โอเค สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ ขอบคุณทุกคนทุกท่าน กัลยาณมิตรที่อยู่ข้างล่าง ดวงตาสวรรค์ ดวงตาหวานๆ ที่อยู่ข้างบนนะคะ ขอบคุณค่ะ